Oh, bad girl, bad girl. You're a bad girl. You're a bad girl. I don't know. You think you've been good, or I, I heard a lot of complaints?
ได้เวลาออกไปช้อปปิ้งซื้อของเข้าตู้เย็นอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆที่รักค่ะปะไปกันเลย ไอ้เนาะ <laughs> โอ้ Costco ก็จะมีให้เราเลือกซื้อเลือกจับเลือกจ่ายได้นะคะ มีเสื้อมีของกินมีขนมขบเคี้ยว มีให้เราเลือกทุกอย่างค่ะ ส่วนนาริน ประมาณนี้แหละค่ะ Costco ก็เหมือนแมคโครโลตัสบ้านเรานั่นแหละค่ะ
Spicy Cheetos. Spicy Cheetos.
ดู snack ให้นารินค่ะ ดู snack เดี๋ยวไปดูกันที่บ้านเลยนะคะ ว่าแม่บ้านได้อะไรมาบ้าง
You're full.
ได้ของแล้วเอาของเข้ารถไปเจอกันที่บ้านนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะรีวิวให้ดูว่าแม่บ้านได้อะไรมาบ้าง มาถึงบ้านเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะให้ดูว่าแม่บ้านได้อะไรมาบ้างนะคะ เพื่อนๆดูน้องณลิน
Oh, bad girl, bad girl. You're a bad girl. You're a bad girl. You're a bad girl. You're very bad girl.
Calm down, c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 alm down,
นี่ค่ะ วันนี้ก็ได้
calm down,
หมาก
calm down, calm down,
ม่วง มานะคะ
calm down, calm down, calm.
ดูมะม่วงค่ะ มะม่วงแก้มแดง มะม่วงแก้มแดง มีแต่ลูกใหญ่ๆค่ะงวดนี้เนี่ยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ได้อะโวคาโด แล้วก็หมากกล้วย
Variable, please.
แล้วก็พริกหยวกหวาน ขนมปัง ขนมปังห่อแซนด์วิช หรือทำแซนด์วิชให้นารินไปโรงเรียน อันนี้อ่าขนมปังโฮลวีตของพ่อบ้านโฮแกง แล้วก็ขนมปังธรรมดาห่อแซนด์วิชให้น้องนาริน แล้วก็ไวตามินค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ snack for ห่ออาหารเที่ยงไปโรงเรียนเนาะค่ะ อาหารว่างขนม แล้วก็โอริโอ แล้วก็โอริโอ แล้วก็ นี่เลยค่ะ noodle คล้ายๆผัดอ่า โรแมน something like that เนาะอืมกระดูกหมูค่ะซี่โครงหมูได้มาสามชิ้นนะคะ แพ็คนี้ได้มาสามชิ้นค่ะ ได้มาสามชิ้น เดี๋ยวแม่บ้านก็จะเอาออกมาแพ็คใส่ถุงนะคะ แล้วก็ได้
Out of the way, now.
กุ้งค่ะ ได้กุ้งค่ะ กุ้งนะคะ กุ้งอ่าแล้วก็ไข่นะคะ ไข่แล้วก็ขนม snack ให้นารินแพ็คไปโรงเรียนค่ะ มันนี่ได้มาหน่อยเดียวค่ะน่านำเสนอมากก็คือนี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะมะม่วงแม่บ้านดูทุกอาทิตย์ค่ะ วันถ้าเห็นลูกสวยๆอย่างเงี้ยแม่บ้านก็ซื้อถ้าลูกไม่ค่อยสวยแม่บ้านก็จะผ่านค่ะ ไม่ซื้อค่ะ มานี่เลยค่ะสำหรับวันนี้ได้ช้อปปิ้งมาเนาะค่ะเนาะ
And you gotta reach three times.
ได้ไม่เยอะนะจ๊ะ
You reach eighty-five.
ได้มาน้อยเดียว
Ninety-one.
แต่ละ week ก็จะประมาณนี้ค่ะ ถ้าขาดถ้าเหลืออะไรแม่บ้านก็จะไป Stop and Shop ขับรถไปสามนาทีก็ถึง Stop and Shop เนาะค่ะเนาะหมู่บ้านที่แม่ปางอยู่นะคะ เดี๋ยวแม่บ้านขอเอาของเข้าตู้เย็นนะตัดอาหารนี่แพ็คใส่ของเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวแม่บ้านจะเอาของเข้าตู้เย็นแล้วค่ะ
Go get.
กุ้งเนื้อเดี๋ยวแม่บ้านจะไปตัดแพ็คแพ็คใส่ถุงแช่แข็งนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็พริกพริกหยวกค่ะพริกหยวกนี่ค่ะพริกหยวกแม่บ้านก็จะใส่ตู้เย็น หมากกล้วยแม่บ้านก็จะเอามาห้อยไว้ตรงนี้
I hit it. I find it.
หมากกล้วยห้อยไว้ตรงนี้ แล้วก็มะม่วง
Turb is not working.
Chirp, chirp, chirp.
Okay, turb out of here.
No, wait, wait, wait.
Get your turb out of here.
Oh, I thought chirp goes
That's the that's what I
Oh.
Snack ของเอโปก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ จะมาเป็นถุงประมาณนี้แล้วค่ะสำหรับห่อไปโรงเรียนอาหารเที่ยงค่ะ ประมาณเนี่ยค่ะ ทั้งหมดมีอ่า ห้าสิบสี่ bag นะคะนะมีห้าสิบสี่ถุง ประมาณ
You reading, April?
ซี่โครงหมูแม่บ้านก็จะแพ็คประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะซี่โครงอ่า ซี่โครงหมู ชิ้นหนึ่งก็ ตัดเป็น สองชิ้นประมาณนี้แม่บ้านก็ได้มาสามแพ็คนะคะเนาะสามแพ็ค ก็เอาใส่ตู้เย็นไปเลยค่ะ เวลาเราใส่ถุงแบบนี้มันก็จะง่ายในการเก็บ เวลาเราจะกุกเราก็ดึงออกมาทีละถุง ถุงหนึ่งก็สำหรับครั้งหนึ่งนะคะ ดินเนอร์ นี่เลย ใส่ข้างล่างเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ง่ายๆค่ะ ก็จะประมาณเนี่ยค่ะ เราก็จะใส่แพ็คเป็นแพ็คเป็นแพ็คประมาณนี้เนาะ ปิด เรียบร้อย ส่วนน้องหมานะ นั่งเฝ้านอนเฝ้ามามีอยู่ กุกกี้เอ้ย